ครูทำอะไรแล้วไหมนี่ครู
ยังครับเริ่มนะครับเริ่มเรียนสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้พบกันในวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ เรื่องที่ครูจะมาสอนวันนี้นะครับนักเรียนดูหน้าจอได้เลยนะครับ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทเนี่ยนะครับท่านเป็นใครท่านมีความสำคัญอย่างไรกับกรุงรัตนโกสินทร์ของเรานะครับในตอนต้นนะครับ วังหน้าคืออะไรใครรู้จักบ้างวังหน้าคืออะไรใครรู้จักบ้างมีไหม รู้จักวังหน้าไหมครับ รู้จักไหมครับวังหน้า
วังหน้า
รู้ไหมรู้ไหมเอ่ยใครรู้บ้าง วังหลวงล่ะนักเรียนวังหลวง
วังที่ไปวัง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 
วังที่อะไรดีจะถูกแล้วจะถูกแล้ว วังหลวงก็คือพระมหากษัตริย์ต้องไหมครับ
วังที่พระ หลวงมีไหมครู
วังหลวงก็คือพระมหากษัตริย์แล้ววังหน้าล่ะวังหน้าคืออะไรแล้วใครรู้จักบ้างวังหน้าคือใครเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ
ที่
วังหน้าคืออะไรวังหน้าก็คือเป็นเจ้านายที่มีศักดิ์สูงเป็นลำดับสองรองจากพระมหากษัตริย์นะครับกษัตริย์เนี่ยก็จะเป็นวังหลวงนะครับวังหน้าก็คือมียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งรองจากกษัตริย์นะครับจะมีบทบาทในด้านของการทหารนะครับเป็นอย่างมากซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยได้ถูกยกเลิกไปในสมัยรัชกาลที่5แต่ รัชกาลที่1ถึง4ยังมีอยู่นะครับและแทนที่ด้วยตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยาม มกุฎราชกุมารนะครับ ต่อไปครูจะไปหน้านี้นะครับ พระราช พงศาวลีสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทเนี่ยนะครับมีพ่อหรือว่าพระบิดาชื่อว่านายทองดีหรือว่าสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกนะครับและมีพระมารดาชื่อว่าหยกนะครับ และก็มีลูกด้วยกันสองพระองค์ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็คือรัชกาลที่1นะครับ และมีลูกอีกคนหนึ่งก็คือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทซึ่งต่อมานะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ในรัช สมัย รัตนโกสินทร์นะครับเป็นรัชกาลที่1และได้แต่งตั้งให้น้องนะครับน้องชายเนี่ยชื่อว่าสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทเป็นวังหน้านะครับที่มาช่วยในการสู้รบในเรื่องของการทหารด้วยนะครับช่วยกันในการปกครองประเทศในช่วงแรกนะครับ สองท่านนี้นะครับ กำลังสำคัญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในสงครามนะครับย้อนกลับไปก่อนที่จะมา ย้ายจากกรุงธนบุรีมาอยู่รัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่1นะครับก็ได้เกิดสงครามนะครับอาเซวุนกี้หรือว่าสงครามกับจีนพวกนี้นะครับ แล้วใครล่ะเป็นคนไปช่วยพระเจ้าตากสินนะครับไปช่วยกอบกู้เอกราชก็คือกษัตริย์รัชกาลที่1นะครับ ได้ไปสู้รบจนชนะนะครับและก็ย้ายจากเมืองธนบุรีมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ นะครับสงครามกับล้านช้างพระเจ้ามหากษัตริย์ศึกพระเจ้ามหากษัตริย์ศึกคือใคร รู้หรือเปล่าพระเจ้ามหากษัตริย์ศึกคือใคร ใครรู้บ้างให้1คะแนนเดี๋ยว พระเจ้ามหากษัตริย์ศึก ตอบได้นะครับ เมื่อกี้เรียนวิชาอะไร
ประวัติภาษาไทย
พระเจ้าพระมหากษัตริย์เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยคือใครนักเรียน รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมคือใครเอ่ย
จะตักสิน
แม่ทัพ
ใครครับพระเจ้ามหากษัตริย์ศึก
แม่ทัพ
คือใครครับ พระบาทสมเด็จ เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนี้เป็นชื่อนะครับในสมัยธนบุรีก่อนที่จะ ก่อตั้งรัตนโกสินทร์นะครับหลังจากนะครับสู้รบจนชนะแล้วนะครับ ก็ได้สถาปนาตัวเองเป็นกษัตริย์ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น นะครับมีพระนามว่าอะไรเอ่ย มีพระนามว่าอะไร
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
พุทธโลก
พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้า นะครับ จุฬาโลก มหาราชก็คือรัชกาลที่เท่าไหร่นักเรียน
รัชกาลที่หนึ่ง
รัชกาลที่หนึ่งนะครับของกรุง รัตน
รัตนโกสินทร์
โกสินทร์นะครับเป็นผู้ก่อตั้งเลยย้ายจากเมือง ธนบุรี นะครับ ไปอยู่ที่ อยู่ไหนครับนักเรียน อยู่กรุงเทพนะครับสาเหตุที่ย้ายจากเมืองธนบุรีเป็นเพราะอะไร ทบทวนครับ น้ำเป็นยังไงเอ่ยน้ำกัดเซาะนะครับและก็ เป็นพื้นที่แคบนะครับ ขยายเมืองได้เป็นไงครับนักเรียนธนบุรี ขยายเมืองได้ยากนะครับจึงย้ายนะครับมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครโอเคนะโอเคนะครับ ไปต่อนะครับสงครามเก้าทัพใครเคยได้ยินบ้างสงครามเก้าทัพ สงครามเก้าทัพเนี่ยเป็นสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างใครกับใครนักเรียน เกิดขึ้นระหว่างใครกับใครครับ ใครกับใครครับธนกฤษรู้ไหมกฤตภาสรู้ไหมสงครามเก้าทัพ เกิดขึ้นระหว่างประเทศอะไร อะไรครับ
พม่ากับไทย
พม่ากับไทยนะครับเกิดขึ้นระหว่างพม่ากับไทย นะครับไทยในตอนนั้นก็คือสยาม นะครับกับ พม่าสู้รบกันใครเป็นผู้ชนะนักเรียนใครเป็นผู้ชนะ
สยาม
สยามนะครับสยามเป็นผู้ชนะ ศึกในครั้งนี้นะครับโอเค สงครามเก้าทัพนะครับมูลเหตุหนึ่งของการสู้รบระหว่างอยุธยาและพม่ามาดูกันนะครับพระเจ้าประดุงนะครับพระเจ้าประดุงเป็น กษัตริย์ของพม่านะครับ นะพระเจ้าประดุงคนนี้เป็นพระราชโอรสนะครับพระเจ้าประดุง สมบัติจักรพรรดิราชนะครับแก้วรัตนเจ็ดประการนะครับจากแก้วช้างแก้วม้าแก้วแก้วมณีนางแก้วขุนคลังแก้วขุนพลแก้ว นะครับ มาดูพระเจ้าประดุงนะครับจำนวนไพร่พลของพระเจ้าประดุงตามหลักฐานต่างๆอย่าลืมว่าการเรียนประวัติศาสตร์นะครับการสืบหาข้อมูลเราต้องอ้างอิงนะครับจากอะไรนักเรียน จากหลักฐานซึ่งหลักฐานก็จะแบ่งออกเป็นหลักฐาน
หลักฐาน
ปฐมอะไร ปฐมภูมิก็คือชั้นไหนปฐมภูมิ
ฉัน
ชั้นต้นนะครับปฐมภูมิก็คือชั้นต้นนะปฐมภูมิคือชั้นต้นนะครับที่เกิดขึ้นจริงณเวลานั้นเช่นอะไรนักเรียน เช่น ถ้าในสมัยสุโขทัยก็คือหลักอะไรหลักอะไรครับ
หลักศิลาจารึก
หลักศิลาจารึกนะครับของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ โอเคนะครับจากหลักฐานไพร่พลของพระเจ้าประดุงตามหลักฐานต่างๆมาดูหลักฐานฝ่ายไทยว่าพระเจ้าประดุงมีจำนวนไพร่พลหรือว่ากำลังทหาร ไพร่พลก็คือกำลังทหาร นะครับในการสู้รบกับเราในตอนนั้นนะครับตามประวัติศาสตร์ของไทย 140,000 คน และหลักฐานของพม่า 141,800 คนนะครับ ราชสารที่รัตนโกสินทร์ส่งให้พระเจ้ากรุงจีนก็คือ 300,000 คน ไม่เท่ากันแล้วนะครับ โอเคไปต่อ แมงยีแมงของจอนะครับก็เป็น นักรบในพม่าเหมือนกันมาดูกันว่าเส้นทางที่แมงยีนะครับใช้ในการเดินทางเข้ามาจากพม่าเข้ามาสู้รบกับรัตนโกสินทร์เราในตอนนั้นนะครับนักเรียนดูนะฝั่งนี้นักเรียนเนี่ยฝั่งเนี้ย นะครับฝั่งตรงนี้เลยนะครับจะเป็นพม่านะครับฝั่งนี้จะเป็นพม่านะครับและก็ระหว่างไทยกับพม่าจะมีเทือกเขาอะไรกั้นอยู่ เทือกเขาอะไร
เทือก
เทือก
นักเรียน
เขาตะนาวศรี
เขาตะนาวศรีครับ
เก่งมากเลยเทือกเขาตะนาวสีกั้นอยู่นะครับพม่าสามารถเดินทางมาได้จากจังหวัดระนองก็ได้ในปัจจุบันเรานะครับ โอเคแมงยีคนนี้นะครับมาจากเมืองมาริดเดินทางเข้ามานะครับอย่างรัตนโกสินทร์ของเรานะครับมีจำนวนไพร่พลรวมกันถึง 10,000 คนนะครับถามว่าในตอนนั้นเนี่ยระหว่างไพร่พลหรือว่าทหารของคนพม่ากับคนรัตนโกสินทร์นักเรียนคิดว่า รัตนโกสินทร์เราในตอนนั้นที่เกิดสงครามเก้าทัพนักเรียนนะครับ รัตนโกสินทร์เพิ่งได้ก่อตั้งรัตนโกสินทร์ได้ใหม่ๆเลยนะครับเป็นรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยนะแล้วก็พม่าเนี่ยเมื่อเห็นว่ารัตนโกสินทร์กำลังเฟื่องฟูรุ่งเรืองก็นำทัพเข้ามาสู้รบโจมตีนะครับทำให้ไพร่พลในรัตนโกสินทร์ยังมีไม่มากนักนะครับแต่ว่ารัตนโกสินทร์ใช้กลยุทธ์กุศโลบายต่างๆในการสู้รบจนชนะนะครับไพร่พลจำนวนมากของพม่าได้สำเร็จนะครับ ต่อไปเส้นทางที่สองมาจากเมืองเชียงแสนเชียงใหม่นะครับไปทางตอนเหนือมีไพร่พลรวมถึง 30,000 คน เส้นทางที่สามเมืองระแหงนะครับเดินทางเข้ามายังรัตนโกสินทร์มีไพร่พล 5,000 คน เส้นทางที่สี่เมืองทวายนะครับเดินทางเข้ามารัตนโกสินทร์จำนวนไพร่พล 10,000 คน เส้นทางที่ห้านะครับพระเจ้าประดุงเป็นทัพหลวงเลยมาจากเมืองเมาะตะมะนะครับเดินทางเข้ามามีไพร่พลมากถึง 80,000 คนด้วยกัน นะครับและมาดูฝ่ายเราบ้างรัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชซึ่งเป็นกษัตริย์องค์แรกในสมัยนั้นนะครับและก็เกิดสงครามเก้าทัพเกิดขึ้น นะครับและมีน้องชายหรือว่าเมื่อกี้เป็นวังอะไรนักเรียนวังอะไรครับ กษัตริย์เป็นวังอะไรเมื่อกี้
วังหลวงครับ
วังอะไรเอ่ย วังหลวงนะครับวังหลวงนะและก็
วังหลวง
สมเด็จพระบวรราชเจ้าเป็นวังอะไร วังอะไรครับที่มีพระปรีชาสามารถในด้านการทหาร
วังหน้า
เป็นวังหน้านะครับวังหน้ามีความสามารถด้านการทหารการสู้รบ นะครับ มีบทบาทสำคัญเลยในการช่วยนะครับ กษัตริย์ในสมัยรัชกาลที่1กอบกู้เอกราชของรัตนโกสินทร์ได้จากพม่านะครับทัพที่1นะครับ พระเจ้าบวร พระเจ้าบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทเนี่ยเดินทางจากกาญจนบุรีเก่านะครับไปสู้รบโดยมีจำนวนไพร่พล จำนวนไพร่พลไม่ได้เยอะมากนะครับตอนนั้นมีกี่คนครับนักเรียน 30,000 คนนะครับ 30,000 คนนะ ทัพที่2นะครับทัพที่2มาจากเมืองราชบุรีมีจำนวนไพร่พล 5,000 คนเองนะครับนี่คือคนรัตนโกสินทร์มีทหาร 5,000 คนนะครับ ต่อไปมาจากนครสวรรค์นะครับมีจำนวนไพร่พลแค่ 15,000 คน กรุงเทพมหานครมีจำนวนไพร่พลแค่ 20,000 คนนะครับเป็นทัพหนุน มีจำนวนไพร่พลถ้าเทียบกันแล้วกับพม่าเนี่ยรัตนโกสินทร์เราเสียเปรียบเป็นอย่างมากนะครับในตอนนั้น สมรภูมิทุ่งลาดหญ้าเป็นที่สู้รบกันนะครับตรงนี้เลย มีแม่น้ำกั้นอยู่นะครับ ในปัจจุบันเขาจนไก่อำเภอลาดหญ้าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเขาจนไก่ที่มีนักศึกษาวิชาทหารไปร่ำเรียนกันนะครับในปัจจุบันและก็ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรผู้หญิงสองคนพี่น้องนี้นะครับก็มีบทบาทสำคัญในสมัยสงครามเก้าทัพที่จังหวัดภูเก็ตนะครับใครไปเมืองภูเก็ตเข้าไปปุ๊บก็ได้เจออนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรยืนกันอยู่จับมือกันอยู่นะครับมีความเชื่อว่าจับมือกันไปสู้รบนะครับโดยมีจำนวนไพร่พลจำนวนน้อยมากในภูเก็ตตอนนั้นนะครับและก็เจ้าเมืองถลางเจ้าเมืองภูเก็ตในตอนนั้นก็เพิ่งสิ้นพระชนม์ไปนะครับสองคนนี้ก็เป็นพี่น้องกัน ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องออกไปสู้รบนะครับโดยมีจำนวนไพร่พลน้อยมากเลยแต่ว่ามีการปลอมตัวใช้ผู้หญิงเนี่ยแต่งตัวเป็นผู้ชายนะครับเดินวนไปวนมามีประชาชนแค่ไม่กี่คนแต่วนไปวนมาให้พม่าเห็นว่าอ๋อที่ภูเก็ตเนี่ยมีจำนวนไพร่พลเยอะเหมือนกันแต่จริงๆแล้วปลอมตัวนะครับนักเรียนปลอมตัวผู้หญิงเนี่ยก็ปลอมตัวเป็นผู้ชายใส่ชุดทหารนะครับใช้ทางหมากหรือว่าทางต้นตะโนดเนี่ยเป็นม้า ไม่ใช้กุศโลบายจนชนะนะครับ พม่าไม่กล้าที่จะเข้ามาโจมตีได้นะครับถ้าใครอยากรู้เรื่องราวตรงนี้นะครับสามารถจะไปดูได้ที่ภูเก็ตนะครับเขาจะจัด พิธีทุกปีเลยนะครับ ชื่อว่า ทุ่งชนะศึกนะครับทุ่งชนะศึกอยู่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับ วังหน้ามีบทบาทนะครับมากในสงครามเข้าทัพทำไมวังหน้าจึงมีบทบาทสำคัญมากในสงครามเก้าทัพเพราะว่าวังหน้านะครับมีบทบาทในการช่วยเหลือ นะครับในการช่วยเหลือ ด้านการทหารนะครับ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถมีส่วนช่วยให้รัตนโกสินทร์ได้รับชัยชนะจากสงครามเก้าทัพได้อย่างไร นะครับ พระเจ้าบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถนะครับ มีสมัญญานามว่าวังหน้าหรือว่าพระยาเสือนะครับพระยาเสือชื่อว่าพระยาเสือเนี่ยดุไหมนักเรียน เพราะว่ามีบทบาทในการสู้รบนะครับได้ปกป้องแผ่นดินอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ศึกอาเซ บุนกี้กับจีนนะครับในกรุงธนบุรีและจนถึงสงครามเก้าทัพในกรุงรัตนโกสินทร์นะครับตรงนี้นะนักเรียนครับตรงนี้เดี๋ยวจะให้นักเรียนตอบในใบงานด้วยนะครับเดี๋ยวครูจะเก็บหน้าจอไว้ให้ในไลน์ ใครไม่มีไลน์ก็ไม่สามารถที่จะ รู้ได้นะครับไม่รู้นะครูให้นักเรียนสมัครไลน์แล้ววันก่อนนะครับ โอเค ไปต่อนะครับ พระบวรราชานุสาวรีย์นะครับอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีไปดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่กรุงเทพมหานคร เข้าสู่ใบงานนะครับ ใบงานแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นำสมุดสังคมประวัติศาสตร์ขึ้นมา นำสมุดประวัติศาสตร์ขึ้นมาเขียนวันที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวครูจะสั่งงาน งานชิ้นนี้นะครับเป็นใบงานที่7นะครับเรื่องสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถนะครับซึ่งเป็นวังหน้านะครับในสมัยรัชกาลที่1สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถมีราชสมัญญานามว่าวังหน้าหรือว่าพระยาเสือมีบทบาทในการสู้รบของพระองค์เนี่ยได้ปกป้องแผ่นดินนะครับอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ศึกในสมัยธนบุรีจนถึงสงครามเก้าทัพในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ
อาทิตย์
ในตอนที่1นะครับคำชี้แจงบอกว่า ให้นักเรียนศึกษาผลงานของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาแล้วบันทึกลงในนี้นะครับ ก็คือศึกษาจากตรงนี้เลยนะครับ ก็ถามว่า ข้อที่หนึ่งตำแหน่งวังหน้าคืออะไรมีความสำคัญอย่างไรครูพูดไปแล้วเมื่อกี้ตำแหน่งวังหน้าคืออะไรครับ ตำแหน่งวังหน้าคืออะไรครับรู้ไหมเมื่อกี้พูดไปแล้ว วังหน้าวังหน้า มีความสำคัญอย่างไร วังหน้าก็คือ มียศถาบรรดาศักดิ์รองมาจากอะไรครับ รองมาจากอะไรครับนักเรียน วังหน้า วังหน้ามีความสำคัญรองมาจากอะไร
พระ พระหลวงเว้ย พระ
พระอะไรครับ
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์ นะครับมีความสำคัญอย่างไร มีบทบาท มีความสำคัญอย่างไรครับ
มีบทบาทในการสู้รบ
มีความสำคัญอย่างไร ความสำคัญคือ
ในการสู้รบ
มีความสามารถ
ในการสู้รบ
ในด้านการทหาร ใช่ไหม
กูครับจดแล้วนี่กู
อันนี้เป็นตัวอย่างคำตอบครับเดี๋ยวครูลบนะต่อไปข้อที่สองวังหน้านะครับวังหน้าพระองค์เนี้ยนะครับพระบวรราชเจ้าเนี่ยก็คือวังหน้านะครับ มีบทบาทสำคัญอย่างไรต่อกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อกี้มีบทบาทสำคัญอย่างไรครับ
ก็ นี้ กูครับมันมีกี่ข้อ
มีบทบาทสำคัญอย่างไรไม่ต้องถามก่อนลบก่อน ก็ข้อที่สองถามว่าวังหน้าพระองค์นี้มีบทบาทสำคัญอย่างไรต่อกรุงรัตนโกสินทร์มีบทบาทสำคัญอย่างไรนักเรียน ดูจากตรงนี้เลยบทบาทสำคัญ มีบทบาทสำคัญอย่างไรนะครับต่อรัตนโกสินทร์ก็คือ บทบาทสำคัญอย่างไรครับ
จนถึงสงคราม
การสู้รบใช่ไหมก็คือ ช่วยในการสู้รบในสงครามเก้าทัพในกรุงรัตนโกสินทร์จน ชนะใครครับ ชนะพม่าต้องไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างนะตั้งใจฟังนะครับข้อที่สองผ่านไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวค่อยมาต่อนะครับในคาบหน้าวันนี้ขอแค่สองข้อนี้นะครับขอสองข้อนี้เดี๋ยวครูเก็บหน้าจอไว้ให้ในไลน์ ใครมีไลน์ก็ไป บันทึกและก็ส่งให้เพื่อนด้วยนะครับ คนที่ไม่มีไลน์ก็ พึ่งบารมีของเพื่อนนะครับ
ทุกไปกัน ครับนี่กูต้องมีเกียรตินักเรียนแน่กู
โอเค นะครับสองข้อไม่ยากเลยนะครับข้อแรกถามว่าตำแหน่งวังหน้าคืออะไรมีความสำคัญอย่างไรวังหน้าคืออะไรมีความสำคัญอย่างไรวังหน้าก็คือ พระสมเด็จพระบวรราชเจ้านั่นเองนักเรียนมีความคือใครล่ะคืออะไรล่ะ เป็นน้องของใครเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มียศถาบรรดาศักดิ์สำคัญสูงสุดรองจากใคร
ไปยืนบวน
มีความสำคัญอย่างไรต่อรัตนโกสินทร์ และข้อที่สองวังหน้าพระองค์นี้มีบทบาทสำคัญอย่างไรต่อรัตนโกสินทร์คือช่วยอะไรรัตนโกสินทร์บ้าง ให้รัตนโกสินทร์เนี่ยรอดพ้นจากพม่าได้
สู้รบ
สู้รบในสงครามอะไรตอบครูมาให้หมดนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ใครที่มีข้อสงสัยอะไรบ้างเกี่ยวกับสองข้อนี้
ไม่
มีไหมครับมีไหมมีไหมกฤตภาสเปิดไมค์หน่อย
ไม่มีอะไรทุกไม้ครับ
กฤตภาสครับกฤตภาส
ครับเลิกที่ตอนนี้วันนี้